หลับตาแม่หลับตา
อย่านะคะ อย่าแอบดูนะคะ ขออภัยนะคะ มันเป็นการแสดง
มันมาแม่เดี๋ยวมันนักลอดตีหัวข่อยซื่อน่ะ
เพชรหลับตา ยายแปรติดจ้ะ
ลอดตีหัวเอาดี ดี
โอเคยาย
อืม
ห้ามวงคำบนหัวตัวเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
มาใครจะได้วงก่อนเปล่าเย้
เต็งสับ
ยายแปรค่ะหนึ่งตัว ผ่านจ้าเพชรมา
ว้าว ไปทำแม่จะสิมาเบิ่งหยังอยู่นี่
ค่ะ
ผ่านจ้ายายแปรมา
<laughs> ไม่แอบเบิ่งของข่อยเฮ็ดหยัง
เอา
เขาหลง
<laughs>
ผ่านจ้าเพชรรัตน์
<laughs> โอ้ย
ผ่านจ้ายายแปร
ดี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 ดิวดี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 ดิวดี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 ดิว
ติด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 ติวผ่านจ้า
ปั๊บ
เพชรรัตน์
จะมาเลี้ยวยังหัวข่อยยังดูแท้
ผ่านจ้า ยายแปร
เลขหยังเอา
ผ่านจ้าเพชรรัตน์
ของข่อยเลขหยังเอา
เว้ย
ถ้าวงโดนก็คือแพ้เลยนะ
เลขบ่อื่นบ่อยากมันเป็นไปได้อยู่สิที่มาวงเทิงหัวเจ้าของน่ะ
ผ่านจ้า
ผ่าน
ผ่านจ้า
เอ้ยเอาแม่จ๋อเขาจ๋อเขาแล้วนะ
เจาะเจาะเจาะเรามาเจาะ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 
ผ่านจ้า
เมื่อ
ผ่านจ้า
<laughs>
ผ่านจ้า
โอ้ ย แมงงอดตอดเหรอ
ผ่านจ้า
เอาแม่ ไม่ต้องคิดดอกเอาหยังก็เอาลวดซาดบ่เธอเห็นวันนี้
ผ่านจ้ายายแปร ผ่านจ้า
ตายบัดนี้แล้วลูกผัว
บ้า
ว้าย
สงครามยังไม่จบ
ผ่านจ้า
จะนับศพได้ยังไง
ยายแปรแล้วใส่หัวเลยนะแล้วใส่หัว
โมเมนกุจีแหมฮะว่าเอามันมองนี้แล้ววะ
ผ่านจ้า ยายแปรระวังอันนี้ตกนะ โอเค
ระวังยายแปรจะเห็นนะถ้ามันตก
ทำไมแถวนี้มันไม่ค่อยมีคนเอา ฮะ เจ็บ
ผ่านจ้า เฮ้ย ผ่านจ้า
น่ากลัว เอาแม่เพชร
เอาอยู่
แล้วจะใส่หัวโดนปะนั่น
เอาอยู่ค่ะคุณแม่
ผ่านจ้า
<laughs>
โอ้ย
ผ่านจ้า
เอาจอเขาจอเขาแล้วนะ
โอ้ย มันน้อยลงทุกทีแล้วนะ
โอ้ยอย่าว่าน้อยเถอะไรให้
ลายเหลือลาย
ถ้าไม่สวยจริงๆผ่านจ้า เราสามารถวางแผนในเพื่อนวงใกล้ๆเราได้นะผ่านจ้าถ้าเบิ่งเด้อกรรมการบอกซีเฮดเขาจับได้ได้ไหม เสียวอ่ะผ่านจ้า ว้าว
อยากว่างน้ำเห่านะเอาแม่เอาแม่เอาแม่
เอาตีเอาตีเอาตี
เพชรรัตน์มาอยู่ในกล้องด้วยค่ะเธอจะออกไปไหนผ่านจ้า ผ่านจ้า
เอา
ผ่านจ้า ผ่านจ้า ผ่านจ้า
เอาเตะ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 อะอะ
เสียวผ่านจ้า
เสียว เสียว เสียว
มันเสียวมองได้
เสียว ไม่เสียว
โอ้ยบักกวักสิให้หัวจักบาทดอก
ผ่านจ้า อุ้ยเสียวอ่ะผ่านจ้า
เสีย ว
ถ้ากรรมการว่าวังสิมันต้องเสียวของข่อย
เสียว
ข่อยบ่ไปข่อยสิเอาพี่
ผ่านจ้า
เสียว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  เสียวเสียวเสียว
มันก็เสียวสมองแท้
ผ่านจ้า
เสียวเสียว
เอาหมองนี้ขึ้นกันแล้วว่ามันอยากเสียวดีไร
เสียวเสียว
นั่น
ผ่านจ้าผ่าน
เสียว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 
เสียวอีกแล้วบันโอ้โห ว้า
เอามาดู
อ่ะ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 
เอามาดู เอามาดูใช่หรือเปล่าห้าสิบหกห้าสิบหกถูกต้องแพ้จ้า
ป้านสามสิบเก้าโอ้
โอเคไปลุ้นรางวัลกันเลยลูกแม่ชนะนะ
มามามา
แม่ชนะนะลูก
ต่อให้เมียพ่อเฉยๆจ้า
เออ เอาให้ได้หน่อยค่ะครั้งที่หนึ่งมาจ้า
เอ๊ะจังไหนเขาสิเอาอะไรวะ
เอาไปเลยหมุนได้เอาไปเลย
ฮะ มันก็เอาไปเลยล่ะอันใดปัญหาว่ามันบ่ได้ แต่เดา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 เพชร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 สิบบาทมาอีกแล้วเพชรสิบบาทมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเหลืออีกครั้งหนึ่งจ้า
ฟาดเรียกเปียแล้วเก่งอีหลีได้พี่น้องแล้วรักษามาตรฐาน
ครั้งหนึ่งกับบ่บ่ เฝ้าเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ควัง
เงินมีเป็นร้อยเป็นพันเราบ่เอาแม้เราเอาสิบบาทนะ
แบ่งบ่นี่แบ่งบ่นี่
บ่เลยบ่แบ่งเด้อ
สวยแบ่งพันไปนิดนึง มายายแปรหมุนให้เด็กมันดูหน่อย
สาธุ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 มันบวกบ่แบ่งใครได้ได้แบ่งพันข่อยก็บ่แบ่งห้าร้อยก็กะบ่แบ่ง จ้างข่อยก็บ่แบ่งตรงห้าร้อยโอ้ยสองคนแม่ลูกได้สิบบาท
บ่ได้
สักบาท
<laughs>